Gossip Star บันเทิงวันนี้ค่ะ เริ่มต้นกันด้วยข่าวของนักแสดงนางแบบสาวติช่ากันติชา หรือว่าติช่าเดอะเฟสนะคะ ซึ่งเธอก็เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงค่ะ ที่ได้ออกมาประกาศว่าเธอติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยติช่าเดอะเฟสนะคะได้โพสต์แจ้งข่าวการติดโควิด สิบเก้า ผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวว่า เนื่องจากวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ติช่าไม่สบายจากอาการอาหารเป็นพิษ แล้วก็มีไข้ต่อเนื่องค่ะทำให้เธอได้ตรวจโควิดด้วย Antigen Test Kit นะคะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ซึ่งผลออกมาเป็นบวก พบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ จึงต้องเดินทางไปตรวจหาเชื้อด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ เพื่อยืนยันผลอีกครั้ง ซึ่งผลออกมาว่าติช่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็ตอนนี้ก็ได้เข้ารับการรักษาตัวใน Hospitel เรียบร้อยแล้วละค่ะ งานนี้นางแบบสาวยังได้ขอโทษที่ต้องยกเลิกงานกระทันหัน พร้อมกับเปิดเผยไทม์ไลน์นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ซึ่งก็มีเดินทางไปหัวหิน ไปสนามยิงปืน แล้วก็ถ่าย photoshoot ที่นั่นค่ะ ไปซ้อมเต้นแถวแถวสตูดิโอที่ลาดพร้าวนะคะ ถ่ายรายการที่สตูดิโอของสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่ง แล้วก็ตรวจ เอ ที เค นะคะ ซึ่งผลเป็นลบค่ะ จากนั้นก็ไปถ่าย photoshoot ต่อที่สตูดิโอแถวนวมินทร์ ไปกินอาหารที่ร้านอาหารแถวเอกมัย ไปเรียนเต้นสตูดิโอแถวลาดพร้าว แล้วก็ไปถ่ายแฟชั่น shoot ค่ะ ซึ่งพอกลับมาบ้านนะคะ ก็ตรวจ เอ ที เค ผลก็ยังเป็นลบนะคะ ต่อมาในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ระหว่างรักษาตัวจากอาการอาหารเป็นพิษ ก็เริ่มมีอาการตัวรุมๆค่ะ ซึ่งเธอก็ตรวจ เอ ที เค ซ้ำอีก ก็ยังไม่พบเชื้อเช่นเดิมนะคะ จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน จึงได้ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ ติชาก็เลยขึ้นรถส่วนตัวไป Hospitel ก่อนที่จะได้รับการยืนยันผลด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ ว่าเธอติดเชื้อโควิด สิบเก้า จริงในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนค่ะ Gossip Star บันเทิงของเราก็ต้องขอส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอให้ติช่าหายไวๆนะคะ